สวัสดีค่ะ ข้าพเจ้าชื่อสุภาพรค่ะ อยากจะขอบคุณพระเจ้าค่ะ แต่จะขอพูดเป็นภาษาม้งนะคะ ย่อยองกูยอนาอับราฮัมเสงว่าง กูอ้วันจีเจ้า คือวันจีเจ้ากู ก็กูเต้าลุนงอาจารย์หมอเลคำสอน ห้าวันจีเจ้ากูก็กูเต้าลูย่อจะหูปังเจงคริสตจักรน้ำองุ่นใหม่ กูรู้เน่งจีท่องกู้จือเหลอเท่าอูกูยออีตูต้นเน่งคือยือเตาห้ากูยออีตูต้นเน่งคืออย่างเจจีเตา กูยออีตูต้นเน่งคือขี้หรือตู เอกูวันจีเจ้า เท่าคือกูเต้าลูนงเอ่ออาจารย์หมอเลคำสอน ห้ากูเตาถอวันจีก็วันจีหลงกูลูชา กูวันจีเจ้าคือวันจีเตาปังกูห้าวันจีเอ่อหลงกูลูชา我就กู让这刀做หรือตูห้า我就กูจีขี้หรือตูเหลอกูจง山如落地ห้ากูวันจีเจ้าคือกูจีเตาเลยเถาอูเหลอ กูขอวันจี คือเอ่อ นี่หนัวกูตกยาอีกูจีสิเชเลกูเถาอูเหลอ อีเลความสัมพันธ์ยองเหงตัว มาอีกูจะสิรู้ตัวแต่กูถอขอวันจีห้ากูวันจีเจ้าก็เลยถอถวายเกียรติโจตุจีเยซูอีลิงซื่อ
พี่น้องครับถ้าพี่น้องยังไม่รู้จักพระเยซูยังไม่ได้มาเป็นลูกของพระเจ้า ผมอยากจะหนุนใจว่าพระองค์รักพี่น้อง พระองค์มาสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเพื่อเอาความเจ็บป่วย และความยากจนออกไปจากชีวิตของพี่น้อง เอาสิ่งชั่วร้ายออกไปผีร้ายวิญญาณชั่วอยากหนุนใจพี่น้องต้อนรับ องค์พระเยซูคริสต์เข้ามาในชีวิตมาเป็นพระเจ้าของพี่น้องนะครับอธิษฐานว่าตามผมข้าแต่พระบิดาเจ้า ลูกยอมรับ ว่าลูกเป็นคนบาป ขอพระองค์ ยกโทษบาป ให้แก่ลูก ขอเชิญพระเยซู เข้ามาในชีวิต ของลูกณบัดนี้ มาเป็นพระผู้ช่วยให้รอด มาเป็นจอมเจ้านาย ลูกเชื่อ และประกาศว่า พระองค์ ได้กลับเป็นขึ้นมาจากความตาย ในวันที่สาม ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ลูกจะเดินกับพระองค์ รับใช้พระองค์ อยู่เพื่อพระองค์ ขอพระองค์ เจิมลูก รักษาลูก ดูแลลูก อุปถัมภ์ลูก ให้กำลังแก่ลูก ให้ความชื่นชมยินดี แก่ลูก ในนามพระเยซู เอเมน สรรเสริญพระเจ้าแสดงความยินดีด้วยนะครับ หวังว่าพี่น้องจะได้ไปโบสถ์ที่ดีๆที่สอนพระคำมีผู้เลี้ยงที่ดี และพบพี่น้อง christian ที่ดี และ โบสถ์ที่ต้อนรับการทรงสถิต หรือไฟแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับ ขอพระเจ้าอวยพรครับ แล้วเรามาอธิษฐานร่วมกัน ใน ตอนอื่นๆนะครับผมได้ทำไปแล้วสามตอนนะครับหวังว่าพี่น้องจะเข้าไปอธิษฐานร่วมกันนะครับในตอนอื่นๆด้วยพระเจ้าอวยพรครับ